ລົມແຮງມາຈາກ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้มาพบกับบ่าวสุขพี่น้องอ้าวสบายดีเบิ่งหมอนั่นทางหลังน่ะถูสบายดีงามๆจะอายบ่ให้เบิ่งนำถูสบายดี สบายดีเว้านำติล่ะ
สวัสดี
<laughs> บ่ได้ดีเด็กน้อยมันมานั่งเบิ่งอันนี้เนาะตามชื่อคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หันลมแฮงอีหลีเนาะพี่น้องบ่าวสุขได้คิดได้ว่าสิมาเฮ็ดอ่าว่าวเนาะเฮ็ดว่าวให้เด็กน้อยเบิ่งคิดฮอดตอนยังน้อยพี่น้องเอ้ยลมแฮงนี่เด้พี่น้องเฮาสิบ่าวสุขสิเฮ็ดว่าวนี่ก็คือไม้เนาะสิเฮ็ดกลาง อุปกรณ์เฮ็ดว่าวมีสามอย่างเบิดเท่านั้นคือถุงยางเนาะนี่ถุงยางแล้วก็ไม้เพื่อผูกเป็นโครงว่าวนั่นแหละแล้วก็เชือกเนาะสิให้มันขึ้นสูงๆแล้วบ่าวสุขสิเฮ็ดแล้วก็สิเอาลงไปอ่าบินขึ้นเทิงฟ้ามื้อแลงเนาะ
หาได้
บินแทนโดรน <laughs> มื้อแลงนี่ไปสิไปเบิ่งแหน่ไปเบิ่งบ่ไอ้ดิน
แกของมือที่กับแกของมือที่
ไอ้ดินไปเบิ่งบ่บักนิ้วจักไปใส่เนาะบักนิ้วเนาะนิ้วกับบักแต้มออกไปเอาถุงยางก็บ่เห็นซ้ำแห้งหลายพี่น้องเอ้ยต้องใส่ไม้คือเก่าเนาะไม้ตัวนี้จะสิดังบ่ดัง
เนี่ย
อันนี้ก็คือว่าวเฮาเนาะพี่น้องที่เฮาเฮ็ดเอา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  <laughs> ขออนุญาตฮักบาทเดียวบ่จักไปเฒ่าเอ้ยได้อยู่ดอกเนาะว่าว่าสุกสิเฮ็ดให้มันขึ้นก็พอแล้วเนาะว่าสิเฮ็ดให้เด็กน้อยซุมนี้นำเฮ็ดเป็นห้างนะเป็นว่าวธรรมดานี่แหละนิวนิวใส่แหละถุงยางหะบ่เอาบ่ว่าวนี่มาเอาตินี่นี่มาเบิ่งนี่เบิ่งตินี่คักแต่ว่าเดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดหางมันใส่นี่มาพี่มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนผู้ใดสิไปเล่นนำเฮาน่ะเจ้าเคยเห็นอยู่บ่เกิดมาบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อแล้วหั่นเนาะเด็กน้อยเกิดใหม่สวัสดีสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พี่มานั่งพี่มานั่งข้างๆอ้ายอยู่พี่มานั่งเบื้องนี่พี่มานั่งอยู่พี่เด้อเออตอนนี้มาสบายดีก่อนคันอยากให้ดิน
สวัสดีพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวอ้ายสิให้ดินนำเด้อเดี๋ยวอ้ายตัดมันก่อนมันสิมีหางมันจะเคยเห็นน่ะว่าว่าวนะบ่เคยเห็นจักเทื่อสนิวเด้อซะ
คือจะจะวิ่งตัวนั้น
ตอนใดข้อยบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อใด ເຮົາຕ້ອງຜູກ ແນ່ນີ້ອີກ ເນາະພີ່ນ້ອງ
โอ้ก็มีฉาด้วย
ດຽວດຽວອ້າຍຊິຜູກໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ແປັບໜຶ່ງ
ว้าวว้าว
ຫຍັງຂີງມາແຕ່ໄສລ່ະ ມາສະຫວັດດີປ້າລຸງກ່ອນ สวัสดีป้าลุงกล่องอาวก่อน ພຸ້ນພຸ້ນສະຫວັດດີທາງນະຜູ້ สวัสดีป้าลุงเร็ว
เห็นอยู่บ่ดี
ເຫັນຢູ່ດອກ ໜ້າຈະເຫັນຢູ່ ເອີ
ใส่ทาปากให้จ้าลูกฮะใส่ทาปากให้เจ้าเบิ่งป้าเบิ่งก่อนใส่ทาจะทาเองเหรอหรือแม่
ถ้าเองบ่บอกป้าแหน่ติ
ทาเองเหรอด้วยสิจ้ะด้วยสิลูก
แล้วก็ตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเนาะมาแต้มถือไว้ไผสิเบิ่งนี่ไผเคยเห็นแหน่พวกนี้บ่ทันเคยเห็นจักเทื่อนี่เนาะบ่มีไผเฮ็ดให้เบิ่งเนาะถือกล้องให้แหน่เด้อไผ
เคยเห็นเด็กน้อยคนนี้นะดิฉันเคยเห็นเฮ็ดบ่าวจะใด
ขิงเคยเห็นหรอบ่บ่าวเคยเห็นหรอบ่
มันเพิดมันบ่เต็มแล้วมันแหน่
ถือให้แหน่ ถือกล้องให้แหน่หน่อยให้แม่เอาอีปาน
ใช้หางมันสูงขึ้นมาเถอะนะ
อย่าเฮ็ดหางมันขาดนะฮะระวังหางมันขาดนะฮะ
มึงเพชรใส่ไหมหางมันน่าสิแค่เบะ
โอ้ยจะถาเบิ่ง
ว้าย
อย่าพา
ใส่ไม้อีกมันเทเบะ
เอออย่าว่า
ถามว่ามันสิเป็นสีมันกับ
เออนายมาถือกล้องให้แหน่แล้ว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 เด็กๆผู้ใดสิมาเบิ่งแหน่
ห้าห้า
อู้เตรียมเตรียมเตรียมอู้หางยาวอันนี้ถอดออกถอดออก
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรนะ
อ่ะสูมามาลองเบิ่ง
ไปสู้แดนไปแดน
แม่แม่แม่ของมาพี่มาพี่มาพี่เดี๋ยวพาเด้อมาพี่มาพี่โอ้มันเริ่มแล้วเด้อโอ้เดี๋ยวเอาพี่น้อยเอาพี่อย่าเหยียบอย่าเหยียบหางมันตีมาพี่มาพี่อ่ะปล่อยปล่อยพี่อย่าปาหางมันปาหางมันอย่าพาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเย้เอามันหนักเบื้องซ้ายมันหนักเบื้องซ้ายเผาก่อนเผาก่อนหางมันยาวโพดบ่จักเดี๋ยวเด้อ ມັນເປັນຫຍັງວະ ຄັກຫວະ ຄັກຫວະ ໂອ້ ຂຶ້ນແລ້ວ ຂຶ້ນສູງແລ້ວ ອູ້ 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 ຂຶ້ນສູງແລ້ວ ຍາມາຕີໜ້ອຍ ມັນບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງນະຮະ ສັນຍານມັนຂາດนะฮะ
ลูกเทเต็มเท
เท่บ่
เท
อู้เท่เนาะ ใช่ได้ใช่ได้อู้สิตกแล้วก็บ่ตกเนาะ ไปไปไผสิเอาแน่บัดนี้ไผสิเฮ็ดไผสิเอาแน่
ไฟ
นิ้วกับแต้มบ่
เออ
คนอันโดยตีโดยงามๆตี
ด้วยด้วย
ไปหาไปหาถุงยางใหญ่ๆมาให้อ้ายเด้ออ้ายสิเฮ็ดให้เด้อ
เออ
ถุงยางใหญ่ไปไปไปเมื่อเมื่อปลาตัวนี้มันปลามันตก <laughs> เดี๋ยวสิมาแปลงหางมันใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าหางมันยังหนักอยู่ มันมันบ่ค่อยอยากขึ้นนะกะค่อยผูกเชือกอันนั้นบ่มันบ่อยากเงิ้งปานใดมันเลยอยากฝืดๆแหน่ตอนมันขึ้น มันบ่แบบแบบสัตว์ขึ้นจืดจังซี่หั้นนะ เดี๋ยวแบบมันตกพู้นแหละ <laughs> แต่ส่ำนี้มันก็บ่ตกดอกผูกเชือกน้อยเดียวบ่สูงปานใดเนาะ เดี๋ยวบัดลงมาตอนแรกเนาะเฮ็ดให้พวกนี้เฮ็ดให้เด็กน้อยได้ลงมาอีกมาเฮ็ดใหม่ เอาขึ้นสูงๆเฮ็ดนิ้วกับบักแตมก็โอ้เธออันนี้ก็อยากได้เอ้ยเนาะไปไปไปเมื่อเมื่อ
ไปเลย
<laughs> มันบ่มันบ่สูงสามเอาตกแล้วตกแล้วตกแล้ว <laughs> ไปแปลงใหม่ไปแปลงใหม่ไปไปแปลงใหม่ไป
ไป
ไปไปแล่นแล่นบาทนี้ขึ้นสูงปานยังเนาะพี่น้องบ่าวสุกไปแปลงใหม่ <laughs> คือไปผูกเสือกใหม่เนาะผูกเสือกมองหน้าเอิกมันใหม่ ให้มันเจิดขึ้นเนาะโอ้นขึ้นสูงจากพื้นก็ประมาณนี้เนาะขึ้นสูงบ่แตมเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดให้เด็กน้อยอีกเนาะสองอันแล้วก็มาอันนี้มันน่าจะย่านเสือกขึ้นสูงๆขาดบ่จักเนาะไม้ได้สิหักไม้อ่อนๆเนี่ย <laughs> ขึ้นสูงปานยังบัดนี้ <laughs> ມາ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  ເອົາຜ້າສອງອັນໄດ້ບໍ່ນີ້ຜ້າຂອງອ້າຍມາຕົວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງຫຼັງຈາກເຮົາອັນເຮັດຕົວນັ້ນແລ້ວເຮົາກໍຊິພໍດີໄດ້ໄປຫາອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເສື້ອກັນຝົນທີ່ມັນຂາດແລ້ວເນາະ
เสื้อกันฝน
ນີ້ ຊິມາເຮັດໃຫ້ແຕມກັບນິວເນາະເອົາເອົາເອົານຳກັນເນາະເຮັດນຳກັນເນາະຖືນຳກັນເນາະບໍ່ເອົານຳກັນບໍ່
ไปเอาน้ำกัน
เขาจะให้บักแตมคนเดียวให้บักแตมคนเดียวแล้วสาคันบ่เอานำกันบักแตมมาเอานำกันบ่
เอาน้ำกัน
เออโอเคเอานำกันนิวเด้
อินดี
เอานำกันหรือเอาแยก
อินดี
เอาแยกบ่เอาแยกให้บักแตมคนเดียวซะเอานำกันบ่โอเคเอานำกัน
ว้าย
ไผไผสิดูเฮ็ดให้คนละอันเนาะพี่น้องคันเฮ็ดอันน้อยก็ย้านมันบ่ขึ้น
เฮ้ย
เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดคักๆให้โดดเด้อ
นี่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 เฮ้ยโอ๊ย
แต่ว่าจะสิมีเสือกบ่ล่ะจะขอเงินนำเอื้อยปี้จะไปนิวซื้อเสือกในบัญชีไว้ต้องหนึ่งไป <laughs> ห้าพันเอาให้เขาได้ปีสองพันมันสิพออยู่บ่ล่ะเสือกต้องหนึ่งต้องเท่าไหร่ต้องมันต้องเป็นห้าพันก็ประมาณยี่สิบบาท
สองพันได้อยู่บ่สองพันได้อยู่บ่ถูก
กูย้านมันบ่พอหั่นแหละเสือกน้อยนะไปขอนำเอื้อยบ๊อบไปอีกสองพันไปสายสายสายของตัวแล่นมึงมันสิขึ้นอยู่วะ
ลองแลนเบิ่งหั่นน่ะลองแลน
แล่นมึงแล่นมึงโอ้คักอันนี้ขึ้นสูงอันนี้โอ้เขาว่าไอ้ดินคักอันนี้วะโอ้
เอาเอาเสือกมาผูกอีกลูก
<laughs> เดี๋ยวของเฮาสีแล้วเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะไปบินอีกเนาะหอบนี้เนาะตัวนี้เป็นสีเขียวเนาะ
เดี๋ยวมันบินเลย
กำลังใส่หางอยู่
ลมมันแห้งพอมาเอาเสือกใส่กัน
โอ้เตรียมเตรียมเตรียมหอบุ้ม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 
เออเออมาพี่
ใจเย็นโอ้จะมันแต่ก็ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องว้าวเฮาเฮาก็เตรียมแล้วแล้วเนาะอันนี้ทดลองแล้วแล้วเนาะสิให้เด็กๆสองคนนี่เป็นคนเอาขึ้นเนาะไปไปไปไผไผไผสิเอาตัวนี้ไผสิของแต้มบ่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายสิขึ้นให้เด้อเด้อกะฮะกูมึงบ่โอ้มึงบ่ใส่เลยบ่ไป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 ตัวนั้นมันฮะเออเสือกันฝน ເອີ ມາແຕ້ມມາຖືເຊືອກເດີ້ ຢ່າຖືເຊືອກເດີ້ ຢ່າຜ່າເດີ້ ໃຫ້ຊິຖືເຊືອກຍ່າງໄປພຸ້ນຜູ້ ແດດເด้อนี่ ถือเสือกน้ำกันถือเสือกน้ำกันเดี๋ยวอ้ายสิเอาตัวนั้นมาให้ถือเสือกน้ำตัวนั้นมันตกเหรอ ตัวนั้นสิไปเติมหางใหม่เพราะว่า มันอันนี้ตัวนี้ขึ้นคักคักพี่น้องเอ้ยสั้นจิดิงจิดิงปีเอ้ยคักคัก
ตัวนี้นี่วะ
เออ
ลอกเลยวะ
ลองเลย เอาเอาไปสิถือเสือกนี่ถือนี่ไปนิ้วแต้ม ย่างไปผู้ ไปไปผู้ย่างไปพุ่นแต้มแต้มแต้มผู้ย่างไปพุ่น มาพี่มาปล่อยอยู่พี่พี่น้อง <laughs> เด็กดอยหนวดสักสองคนนี่แย่งกันอยู่แล้วนี่ย่านแต่บ่ได้นี่เดี๋ยวเหยียบหางมาเด้อ เดี๋ยวสิเอาตัวนั้นให้นิ้วกับแต้มปันกันเนาะคนละอัน เออ แต้มแต้มไปยืนอยู่พุ่นไปยืนอยู่พุ่น ย่างมาไกลๆเด้อย่านนั่นนี่มันขาดมันเสียนี่ ไปไปย่างไปพุ่นไอ้สิปล่อย
บ่ได้วะนี่
เออ อ่าถือเด้อถือเด้อ ปล่อยเด้อแต้มปล่อยแล้ว โอ้ขึ้นไปขึ้นเนาะ เดี๋ยวไอ้สิย่านเสือกให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้ถือ เดี๋ยวย่านเสือกให้ได้หน่อยก่อน ให้มันสูงๆเดี๋ยวพี่น้อง เออโอ้ เออ พี่พี่มาพี่มาพี่ ไอ้สิผูกให้อยู่พี่ มาดินพี่มาดินพี่ เห็นหรอเห็นหรอ ผูกให้มันอยู่นี่นี่ถือเสือกนี่ เออเดี๋ยวคอยว่างเด้อ ไอ้สิปล่อยให้
ยืดที่หน้าบ่ต้องมาหาเอ้ย
ถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้สิผูกไว้ก่อนตัวนี้อย่ามันหลุดเนาะเดี๋ยวใส่นิ้วอันนี้ เตรียมปล่อยเด้อเตรียมย่านเด้อ เออเซยสิมะนี่ไปจ้ะ เอาเอาเตรียมเด้อนิ้วเด้อ เดี๋ยวเฮาสิปล่อยไม้เนาะมึง อันนี้นี่มันอันนี้ ไม้บ่ได้พี่น้องพี่น้องถาลมมากก่อน ถือเด้อนิ้วเด้อ นิ้วนิ้ว ครึ่งครึ่งครึ่ง เอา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  ดึงเด้อดึงเด้อ ดึงเด้อ อ่าลมบ่มา <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ลมมาก่อน เอาลมคือบ่มาวะ
อย่างนั้นอยู่ดึงมาไว้อยู่แบบ
ลมมาเดี๋ยวนิ้ว
ดึง
ดึงดึงนิ้วโอ้โหแบบนี้ เดี๋ยวลมมาแล้วพี่ ขึ้นนะบ่
ขึ้นมาขึ้นมา
ปล่อยปล่อยย่านย่านไปเลยย่านไปเลยย่านไปเลยนิ้ว เออคอยย่านทีละน้อย ເອີ ແລ້ວກໍຍາດລົງ ດຶງດຶງດຶງ ລົມບໍ່ມາເຮີ້ຍ ດຽວດຽວເອົາໃໝ່ເອົາໃໝ່ ຫາລົມມາແຮງໆກ່ອນ ໂອ້ ລົມເບິດ ລົມມາແລ້ວຕົວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຕົກ ວ່າເບິ່ງລອງຍົກຂຶ້ນນະ ມັນກໍຊີດຂຶ້ນໄປເລີຍແລ້ວບັດລົມມາແຮງໆນະ ເອີ ຈະໃส่มันก็สิขึ้นเองมัน เออ ปะเลยปะเลยปะปะเออ ฮักบ่ <laughs> อ้าว บ่ได้ขาดบ่ได้ขาดมันเสือกมันเกาะ โอ้คักบ่บัดนี้เจิดขึ้นปานหยัง ทำนกเจ้า ไปเสือกมันยาวเฮ้ย ปะเฮาไปมัดเข่าเฮาบัดนี้แล้วก็ส้มว่าวไปนำนะโอ้คักอันนี้เนาะบรรยากาศแบบโคตรได้อันนี้ เนาะ ยามแลงลมโอ้ยลมหนาวพะนะเบิ่งว่าว ไม่เหงาไม่เหงานะ โอ้ทางน่ะสีเขียวตัวนั้น
นี่เขียวแต่มันวออย่างอันนี้เป็นไรเนาะ
เออ
ตัวนี้
ตัวนี้มันสูงมันก็เดินแน่บ่ค่อยอยากเห็น
สีฟ้ากับสีเขียว
อืม มัดเขาฮะ เอ้าอันนั้นกูอยู่ใส่ปะ เออ <laughs> ไม่ <laughs> ไม่ต่อ ไปไป
อะไรซุปอยู่เหรอ
ว่าบ่ได้สูบไทยธรรมดาตัวนี้ แล่นมาเอาว้าวอยากให้ถูก เอามันนานแต่บ่ได้ลงมาซะเนาะ ฝากไว้ให้ตัวนี้ ลงมัดเข่ามัดเข่าพี่น้องมื้อนี้สิบไร่บ่ นำสิมัดเนาะ
เนาะ
อืม
เรียนกับเพื่อน
ยังหน้าสองไร่เนาะที่บ่ทันได้เกี่ยว อ่าที่เหลือนี่แม่นมีแต่มัด ตั้งแต่พู้โอ้ โอ้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เขามึงมา
บ่จุ่มมาแต่เช้า ปันแล้วตัวนี้ ปันกันแล้วตัวนี้
ถึงว่ามึงแหละ
ไปพี่น้องมัดเข้าซอยกันเฮาไป
เขามาเขา เยอะกันแล้ว
ก่อนนะบ่ทันได้มาซ้ำ
คนมาก็คนเอา
หลายอยู่ดอก
สองสี่ห้า โลกไอ้วันไอ้ป๊อกหกเจ็ดแปด
แปดคน
แปดคนถ้าลงมาครบก็แปด
อืม <laughs> ใช่ใช่ว่าวอยู่เลยเลยใช่ว่าวตัวนี้ของยินดียืนนะเออ ยะเอาได้ยามันตกลงนั้นเชื่อก่อน
เธอขี้เหร่มากนะสุกเธอจะใส่แว่นทำไม
ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะบ๊อบบี้มันสบายดีคลิปนี้นะบ่อ่าตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องอ่าบ่มีลมตอนแรกนี่ว่าวเฮาตกพุที่ดินนะอยู่เบื้องนะพุอ่าลงมัดเข่าเนาะมื้อนี้น้องอันก็ซื้ออันนี้มาให้กินพี่น้อง
ไปดีเด้อ
ไปเบิ่ง
แป๊บซี่
ไปเบิ่งในคลิปอ่าน้องอันเด้อเพิ่นซื้อเป๊ปซี่มาให้กิน
สวัสดีพ่อพี่น้อง
มาตรงนี้โอ้วิวงามขนาดเนาะ
แหม่มือแรงย่ำแรงแดงบู
โอ้ แม่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แบบหนาวๆเนาะให้หนาวคือ
หนาวหน่อยหนึ่ง
จะเป็นหวัดจนมื้อนี้ถ้าคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องถ้าพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขและก็เบิดสุขุทุกคนในอ่าทีมงานยินดีเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
แม่นเลยพี่น้อง งานฮะเนาะ